สวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม ที่มาตามแนวทาง รัฐบาลไทยเลขไทยของพ่อช่างคมโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเน้นย้ำให้ตัวใด แล้วก็มาตามเลขลับน้ำทน้องๆเมื่อวันที่1 พฤศจิกา 2568บ่ได้ไปใช้งานนัดเพื่อนมา สนามกีฬาเนาะพี่น้อง อยู่ศาลาเขาเจ้าเห็นอย่างคนคือหลายคักแท้
งานนั่น
เขาเจ้าคือมีแตะผือสัน
นั่นล่ะ
ตับ
แม่บ้านนะ
กลุ่มแม่บ้านติ
คิดว่า
พุ่นน่ะ เดินตากเขาเขาเจ้าคือคักแต่ว่า
โอ้กว้างเนาะ
ฮะ
กว้าง
เออกว้างคักตากเดิน สนามบอลสนามบาสก็ลอกมันละ
ครับ
โอ้นั่งบ่ได้ดิพอสร้างปวดขาเลยนี่
นั่งบ่ได้ก็ใส่นั่งเอง
อ่ะพ่อสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
มาตามโค้งสุดท้ายดิ
อ๋อ
รัฐบาลไทย
อ๋อครับผม
รัฐบาลไทยว่าพ่อสร้างขี้เน้นย้ำให้ตัวใด
อ๋อ
ฝันดีบ่
บ่ฝันไหม
บ่ฝันเลย บ่ฝันเฮาก็เอาเลขลับเลขหยังกันเลยตัวเนาะ
มันก็มีหมู่ เพื่อนให้มาแล้วก็รับเท่านั้น
โอ้มันเหลี่ยมพอสร้างไปเห็นเอา
เห็น
โอ้ยเห็นบ่นั่งบ่ได้
ยืนเอาก็ได้
ยืนเอาตัว
มีใบเดียว
มีหลายอยู่
บ่
มีหลายอยู่ในรถก็มี
นี่เด้
มีหลายอยู่
บอดไป
โอ้ย
ถ้ายืนบ่เฮา มามันนั่นเฮาเด้
พ่อสร้างก็ไปนั่งตากแดดเนาะบัดเนาะ
โอ้ยตากก็บ่เป็นหยังดอก
อันนี้มันอยู่ใต้บ่สร้าง
เออใต้อยู่
ได้อยู่แต่มันซึมลง
บ่เชื่อ
ของพ่อสร้างก็เขียนใหม่รถเนาะ
เขียนใหม่ตัวตำอันเก่าบ่ได้เอามา
บ่ได้เอามาแล้ว ที่แรกว่าสิบ่ได้มาแวะมันผ่านเด้ มันผ่าน เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
วันอาทิตย์นี่ก็จะไปเบิ่งงานนั่นเจแดงแล้ว
เอ้าเอ็ดหยัง
เฮ็ดหัวว่าซั่น
เฮ็ดหัวหม่องใด
มองไอ้
เพิ่นเคยเฮ็ดหมดแล้วของเจ๊แดงไหม
ทางไปโคกสูงไหม
ทางโคกสูงการ
มองแปลงเก่าหั่นนะ
แปลงนั้นก็เคยเฮ็ดด้านหน้าก็เฮ็ดแล้วมาแล้ว
เฮ็ดด้านข้างเฮ็ดมองอัน
หม่องใด
คอกงัวเพิ่นว่า
โอ้เฮ็ดหม่องคอกงัว
ครับข้างคอกงัวโทรมาหาผมเมื่อกี้
โอ้ข้างคอกงัวเขาเจ้า
ครับ กะวันอาทิตย์ที่ไปถามเพิ่น มาเขียนโลดเด้อ
เอารถ
มัน หลายอย่าง
ต้องรำทำเพลงยาวรถ
โอ้ยยาวโลดแล้ว
3 กับ 4 3 กับ 4
วิ่ง
โอ้ มี40บ่ได้ดอก40
เป็นหยัง
ข่อยเขาได้ลอตเตอรี่แต่ 04มันบ่มี40ได้แต่04ได้แล้วลอตเตอรี่
บ่ มักศูนย์คือผมอยู่ตัวนี้
มักศูนย์ละ
ติ
มันไว้สิกลับ40นำมันบ่มีลอตเตอรี่มีแต่04แล้วก็มีอันบ่มีเลขสูตรซ้ำ มีแต่เลขใบ ใบเดียว
04ตัวมันงาม
ได้แต่04ใบเขียวซื้อกลับนำนะมันบ่ได้มันบ่มี มันมีแต่04มันบ่มี40ลอตเตอรี่
เกือบเขียน67
วางไว้ก่อนค่อยเขียน
นะ
ค่อยอ่านทีเดียว
ขีด
เพราะว่าอันบ่ได้เอาหลักฐานมาเก่ามา
ขีดตัวเน้น
เอาใส่กับพื้นใส่ขี้ดินเลยลูกทุ่งลูกทุ่ง้
โอ ย
ลูกทุ่งผ้าเพื่อน
เน้นกับตัวเก่าละ บ่ได้เน้นผิดตัวดอกหน้าเพราะว่าตำรา
มีมากอยู่
มีมา
บ่ออกจากกระเป๋าจักเทีย
บ่ออกบ่ได้ FC ก็ถามหลาย น้ำข้างทางน้ำเวลาเมีย
<laughs> น้ำข้างทางก็ถามบ่เดี๋ยวนี้
ถามมาแต่เห็นหน้า
โอ้ย ผู้ใดเขาสิบ่จักว่าสร้างเดี๋ยวนี้แม่นว่าซั่น
เนี่ย
เขาฮู้จักหมดแล้วเนาะ
มีแต่ว่าสั่ง เด็ดเด็ดมาให้แหน่ตัวเดียวพุ่นตัว
โอ้ยมันเฮ็ด
คัดให้ตัวเดียวเลย
มันเฮ็ดบ่ได้แล้ว
ผมก็ว่าโอ้ย
มันบ่ได้ที่คันแม่นพ่อศักดิ์นี่เราบอกกันเฮ็ดเอาเอง อยากได้ตัวเดียวเฮ็ดเอาเราบอกเลยดิ
<laughs> บ่แล้ว ผมก็คัดให้อยู่ เพราะว่า แนวเพิ่นมักตัวเดียวเด้ผมก็คัดให้ล้นแล้วผมบ่คือหมู่เด้อผม
โอ้มันบ่ได้เลย มันบ่ได้แล้วเฮ็ดเลขตัวเดียว
<laughs>
บ่เก่งปานนั้นเนาะ
ผมบอกเราได้ว่าผิดถูกอย่าว่ากันถ้าว่าคัดให้ตัวเดียว
แต่ว่าชุดเต็มก็เจ้าถามก็บอกกันว่าหกคู่
ครับ
บอกแต่ว่าคันอยากให้จัดหนักๆก็บอกอยู่แม่นบ่
บอก
คันมันบ่ถือก็อย่าว่ากัน แม่นอยู่
<laughs> ผมก็ว่าจะลดแล้ว
แต่ว่าเลขหกคู่ก็บอกอยู่แม่นบ่
บอกผมก็เอา ดินสอเขียนให้พร้อมเบิดสุดๆนั่นล่ะคือตัวเน้นผมนี่มักตัวใดก็เลือกเอาผมก็วางชี้
วิ่ง7 79 71
อันนี้เอาบ่
อะไรเรียกรับ
รับเอาบ่
เอา
เตะ
ไปมันกันที่เดียวรอด
เออ
มันจ่อจันมันห้อมเลย
อืม
แม่นว่าสัน
อืม
<coughs> มันห้อมเลยดิ ขี่ไปเอามาเอามือสุดท้าย FC เพิ่นขี่ไปหาทางใดลอตเตอรี่เห็นจะขี่ไปได้บ่ ถือเลขกันเลขดังก็ห้างตัวไก่แล้วเนาะ
โอ้ย
แม่นว่าสัน
ใส่น้อยอีกใบหนึ่งบัด
นี่
บ่อันเขียนแล้วโอ้อยู่ตั้งใต้
ถือเลขดังเลขกันก็หาบ่ได้เด้ลอตเตอรี่ อย่าว่าหาง่ายเด้อ หลายอยู่แล้วเต็มแผงถือบ่ตัวเฮาบ่แม่นตัวเฮามัก
นี่แล้วรับไปเลยไปเขียนในแกใดอยู่นี่
เอาคนหาบัดนี้
ยันไปเขียนไว้น้ำเลขเล่ามันจะบ่ถือกันนะอย่าเอาเท่าพระเพชรสัตว์ พอย่านมันลงให้เจ้าบ่ถือ
บ่ได้เอามานะแม่นบ่
มันอยู่หัวเล่าอีกหัวหนึ่ง
บ่เอาก็ได้
เออ
เดี๋ยวสิลืม
มัน
เดี๋ยวสิลืมเลข
บ่มันสิบ่คือกัน
มันนี่เพื่อกันกับสองอื่น
ครับผม แต่ว่าให้วิ่ง3อยู่ มันติดมันหูแต่ว่า37ตัวหนึ่ง
โอ้เขียนลงรถสั่น
เดี๋ยว 37
อันคันว่าจำได้อยู่วิ่ง3มันน่ะ
เออ37ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโอ้34จำได้แล้ววัน เออ บ่พลาดบัด
เพี่พี่น้องเฮามัก
อืม
วิ่ง3ตัวเดียวนะเลขวิ่งนั่น เลขวิ่งตัวเดียว FC เพิ่นมักคือหยังนั่นน่ะ37 34บ่
อืม เออจำได้แล้ว
เลข 2คู่นึงจำบ่ได้
บ่มัน
ขอโทษรถคันนี้ก็เจ้าก็ไปจอดในป่า
รถเฮียนหลังนี้เด้
โอ้ จอดผม
มันใน หลายอย่างหลายเด้มันทั้งลาวทั้งไทย ทั้งลับ
เนี่ยนี่พร้อมบ่
มักส่วนตัว โค้งสุดท้ายเลยเด้
โค้งสุดท้ายแล้วห้อมล่ะ
อืม
จอจันเข้ามาล่ะ เอาว่างใส่กระพื้นรถพอสร้าง ว่างใส่กระพื้นหินรถพื้นขี้ดินรถ
แล้ว
FC มันตอนซุ่มบ่ได้มันหลายแผ่น
ซูมเทละแผ่น
บ่เห็นอยู่ดอกเขาอ่านอยู่ไหม
ครับผม
พอสร้างอ่านรถ
ครับผม
อ่านรถ
อันนี้คือสูตรของพ่อสร้างนะครับนี่วิ่ง3กับ4ผมชอบไปที่3แต่ต่องวดกับ3 ปล่อยแต่ต่องวดกับ3คือเก่า สุดท้ายกับ3คือเก่า
บ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยนเพราะมันเป็นคำนวณเด้ ฝันก็บ่มีหรอกเด้อครับฝันเลขฝัน
บ่ได้ไปขูดไปถากต้นไม้ตัว
บ่ครับผมคำนวณล้วนๆจับคู่ก็มี39 30 31ผมก็เน้นไปที่39กับ30แต่ต่องวด หากันได้บ่บูลอตเตอรี่
บ่ได้ดอก39 93
<laughs> บอกจะต่องวดละเด้อครับ
บอกแล้วต่องวดก็บ่ได้อันนี้คือมาย้ำโค้งสุดท้าย
ครับผม หลัก3ก็มี30โอ้ย39 30 31หลัก4ก็มี49 40 41 4ตัวที่ผมชอบมี39 30 49 40แต่ผมเน้นไปที่39กับ30ผมชอบ
30
คือมักแห้ง39กับ30ถ้าตัวร่องก็เป็น31กับ41 3ตัวก็มี639แต่ผมชอบไปที่930 สำหรับ
ตัวเน้นตัวเด่นเนาะ
ตัวเน้นของผม ถ้าบ่มักคือผมนี่กะ6คู่6หางกะ เบิ่งเอาเลยเลยครับ
พิจารณาเบิ่ง
ครับผมอันนี้คือหมูไหมาวิ่งเกียรเม็ดเดียวงวดที่แล้วก็หลุด เพิ่นให้วิ่งเกียร
ก็เพิ่งรู้งวดเดียว
ครับผม เพิ่นให้เกียรเก้ากับเกียรหนึ่ง เกียรเก้านี่พ่อเพิ่นมือวันอาทิตย์น่ะอาทิตย์ก่อนพุ่น
เพิ่นว่าเป็นเน้นบ่
เพิ่นว่าเน้นให้เลยเกียรเก้านี่
อ๋อ
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วผมเห็นเพิ่นผมเลยถามเพิ่น บอก FC เลยจัดเลยเกียรเก้าว่าซั่น สำหรับของเพิ่น อันนี้ก็
เลขลับ
รับช่างคม เห็นไหมล่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เพราะกล่องมันสูง
งวดที่แล้วก็หลุดครับผม มา3เม็ดเดียว บนล่างคือเก่าแล้วครับผมชอบไปที่37มองที่ผมไปไทยถ้ำกับพ่อเพชรน่ะ ซุ่มผู้เฒ่าเพิ่นซื้อหลายหลาย
37นี่
ครับผม จักเพิ่นเอามาแต่ไส ผมบ่ทันได้บอกเพิ่นเด้
โอ้เลข37นี่นะ
ครับเพิ่นพากัน
โอ้พากันซื้อแซวเลย
แซวเลยจนปาด
เลข37ดิ
เพิ่น ไอ้ซื้อ37หลายหลายผมก็เลยเน้น37ไปเลยตัวนี้
มันตรงกับของเพิ่น ตรงกับ
ตรงกับของเพิ่น ที่หมู่ผู้เฒ่าอยู่หันนั่นนะครับ
ผู้เฒ่าหลายๆ
หลายๆน่ะเพิ่นพากันซื้อเบิดสู่คน
เลข37น่ะ
ครับผมปูละโมเมนต์หน่อยๆไหมปาด
อยู่อันอยู่เฮียนย่ายเนาะ
ครับผม ตัวร่องกับ34ครับผมค่าเลขวิ่งผมมา <laughs> ผมเลยจับใจกัน
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาเห็นอยู่ดอกชัดเจนดีอยู่ตัวใหญ่อยู่
ครับผม ครับ
เนาะ
กับมีช่างคมเพื่อนให้มาแล้วก็รับ
จุด เรียกรับเนาะอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยว ล้นจอหลายอ่ะพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดฟรีดอกบ่ได้เสียเงินเสียค่าไม่ยังดอก
ครับผม
นิ้วนิ้วก็บ่หวนเนาะพ่อสร้าง
ครับ
ฝากแน่ เอาลำลำลุยด้วยกัน สวัสดีครับผม